เดือนธันวาคมของปีที่แล้วเราได้จัดแคมเปญขายเสื้อยืดของร้านเพื่อจะนำเอารายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับหมาแมวจรกับทางเพจป้าจุบ้านพักสี่ขาเพื่อหมาจรที่จังหวัดสุพรรณบุรีถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเพราะว่าเมื่อเราประกาศแคมเปญนี้ออกไปภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือนเสื้อรุ่นทาสหมาจรก็ขายออกจนหมดสต็อกเลยและสำหรับคนที่ช่วยอุดหนุนเสื้อทุกคนขอบคุณนะคะที่ทำให้คลิปนี้ได้เกิดขึ้นอย่างสวยงามจากที่โทรไปสอบถามข้อมูลกับป้าจูแล้วหลักๆเลยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คืออาหารเพราะว่ามีน้องหมาน้องแมวอยู่กันมากพอสมควรถ้าจำไม่ผิดคิดว่าแตะหลักพันได้เลยนะเราเลยคิดกันว่าโอเคอาหารคงต้องนำไปให้เป็นกระสอบแบ่งทั้งของน้องหมาแล้วก็น้องแมวด้วยจริงๆมันก็จะมียี่ห้อที่ถูกที่สุดที่คนส่วนใหญ่เวลาซื้อไปแจกไปทำบุญก็จะชอบซื้อกันแต่ทางร้านก็แนะนำว่าน้องๆอาจจะกินบ่อยมากๆแล้วก็มีอาการเบื่อเราเลยขอปรับราคาขึ้นมานิดนึงเพราะอยากให้น้องกินกันอร่อยแบบไม่ทำหน้าเบื่อหน่ายเราหยิบขนมแมวเลียติดมือไปด้วยหลายห่ออยู่เหมือนกันก็ไม่เคยเลี้ยงแมวนะแต่เคยเห็นแล้วว่าแมวอ่ะชอบกินกันมากๆไม่รู้ว่าน้องๆอาจจะเคยได้กินกันบ้างไหมเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะเอาไปป้อนถึงมือเลย
แล้วหนูหนูทำเสื้ออันเนี้ยขายกันไงแล้วเพื่อแบบว่าแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งอะไปทำบุญก็คือจะไปที่นี่เลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เสื้อมันขายหมดจบไปแล้ว ก็เลยแบบเราก็เลยเนี่ยถึงพาไปทำบุญ
จังหวัดอยุธยากับสุพรรณบุรีเป็นเขตติดต่อกันเลยใช้เวลาไม่มากนักในการเดินทาง
อยู่ตรงรีสอร์ทแล้วค่ะ แล้วคราวนี้ต้องไปทางไหนต่อคะ
ขับตามทางเลยนะคะ ตามถนนนะคะไปอีกประมาณสักหนึ่งกิโล
ค่ะ
แล้วมองทางซ้ายมือนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเห็นป้ายที่เขียนว่าเป้าหมายที่หนึ่งประมาณสามสี่สิบเมตรจะเห็นซอยนะคะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะป้าจูขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใครไม่ขูดนะรถเราขูดนะบอกก่อน
พอมาถึงกันแล้วก็ต้องมีการถ่ายรูปรับมอบเป็นพิธีเล็กน้อยสถานที่ดูใหญ่สะอาดกว่าที่คิดไว้เยอะเลยเมื่อมอบของกันเสร็จก็จะมีพี่ที่ดูแลพาเราไปเยี่ยมชมน้องๆตามจุดต่างๆพาไปดูที่พักของน้องหมาพันธุ์เล็กกันก่อนพอเห็นน้องๆแล้วเรารู้สึกว่าใจฟูมากเลยนะน้องหลายตัวน่ารักมากดูสุขภาพแข็งแรงตัวอ้วนขนสวยบางพันธุ์มีราคาแพงนะยังแอบแปลกใจว่าอืมไงมาโดนทิ้งแบบนี้นะพี่ๆที่ดูแลให้ข้อมูลว่าน้องๆที่นี่โดนทิ้งจากการที่พิการเยอะพอสมควรน้องๆที่นี่ทุกตัวผ่านการฉีดวัคซีนต่างๆแล้วก็ทำหมันเรียบร้อยหมดแล้วจะมีคุณหมอมาคอยช่วยดูแลให้อยู่ตลอดเวลาสำหรับน้องหมาเนี่ยเราก็ได้แค่ยืนมองอยู่ห่างๆเพราะว่าไม่สามารถเข้าไปจับตัวน้องได้อย่างที่เรารู้กันนิสัยน้องหมามันก็ไม่แน่นอนเนาะเราอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้อาจจะโดนกัดก็เป็นไปได้แต่คราวนี้ขยับมาอีกโซนนึงจะเป็นที่พักของบรรดาน้องแมวคราวนี้แหละพี่ที่ดูแลบอกว่าเราสามารถเข้าไปให้อาหารน้องกับมือได้เลยนะเพราะว่าแมวอ่ะนิสัยเขาก็จะไม่ได้เข้ามาจู่โจมเราอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีนิสัยดุมากตอนนี้แหละก็เป็นไปตามแผนเลยเพราะว่าเราอ่ะเตรียมขนมเลียมาให้น้องๆด้วยจริงๆเราไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่เราก็เรียกว่าเออขนมแมวเลียอะไรเงี้ยภาพที่เราคิดไว้ตอนแรกให้ขนมแล้วแมวก็คงมาเล่นแบบอ่อนโยนเอาภาพไปทำสโลว์ได้เห็นความนุ่มนวลของน้องแมวที่น่ารักจนคนเป็นทาสแมวจะต้องแบบพริ้มตามแต่สรุปไม่จ้ะ พวกนางหิวมาจากไหนไม่รู้ก็คือพุ่งเข้าจู่โจมเรามากเลย เมยกับปางก็โดนข่วนไปหลายแผลเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ตัวดำเนี่ยถีบหัวเพื่อนได้ก็คือทำหมดเพื่อจะทำให้ตัวเองได้กิน
มีเนี่ยไอตัวดำ อันนี้เรา
สรุปเลยให้กับปากป้อนกับมือไม่ค่อยได้ เลยใช้วิธีการฉีกใส่จานอาหารแทน ภาพก็จะเป็นไปตามที่เห็นเลย แต่น้องๆที่นี่ก็ยังน่ารักอยู่ดีนะ แมวสีสวยๆ พันธุ์ดีๆก็มีเยอะมากเช่นกัน ดูสมบูรณ์สะอาดสะอ้าน เราอยู่กันที่นี่ได้สักพักเองนะ เวลาก็ผ่านไปแบบเออ ภารกิจเสร็จสิ้น เวลายังเหลืออีกเพียบเลย ไหนๆมาสุพรรณแล้วเราเลยคิดว่าเออเราจะสามารถไปที่ไหนได้อีกบ้าง ก็ดันไปถูกใจกับหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย อ่ะ คลิปเนี้ยสัตว์มาตั้งแต่ต้นคลิปเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพาไปชมสัตว์อีกสักหน่อยก็คงจะไม่เสียหายถูกไหม
ง่วงแล้วมันเพลีย
ไปดูบ้านเรือนไทย ไปนั่งเล่นร้านกาแฟประมาณ
อ๋อถ่ายรูปกับน้องก็ได้เนาะ
ใช่
ข้างในมีอาหารไหมคะ
อาหารไม่มีค่ะ มีแต่ร้านกาแฟเป็นน้ำค่ะ
อ๋อวันนี้เราจะพาเมยมาส่งที่บ้าน
เราจะขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่า
มีแค่เรา
วันนี้เราเหมือนแบบปิดสถานที่อ่ะ แล้วก็มาเดินกันอยู่สามคน เพราะไม่มีไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเลยอ่ะ
น้อยมาก ใช้คำว่าน้อยมากไม่ได้นะ คือมันไม่มีคนเลย อาจจะเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกเนาะคนก็น่าจะตึงๆกับการเที่ยวแล้ว เพราะว่า มันมีโรคระบาด
เที่ยวจนเหนื่อยแล้วอ่ะ
เออ แล้วก็เพิ่งหลังปีใหม่ด้วย
เออ
เฮ้ยว่าไงน้องสาว
ว่าไงล่ะพี่ชาย
สบายดีไหม
ไปเลยเด้
จีบได้เปล่า
ไม่ได้จ้า
โสดเหรอ
คนคบกับควายไม่ได้จ้า
ฮ่า
ตอนนี้เดินมาก็ประมาณสามสิบสี่สิบโลแล้วยังไม่เจอยังไม่เจอควายเลย
ขโมยเจอแล้ว
อุ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันมีเขาตรงนี้มันไม่ใช่ควายนี่
นี่มันแรดนี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงดังมาก
อ่ามีใครอยู่ไหมไม่มีใครขโมยแล้วนะ
ไม่มี
ควายน่ารักมาก เยอะมากด้วย เสียดายที่เราไม่ได้มากันในวันเสาร์อาทิตย์เลยแบบไม่มีการแสดงโชว์ วันธรรมดาก็จะมีให้อาหารน้องๆ แล้วก็เดินชมสถานที่ต่างๆ สุดท้ายก็จะมานั่งจิบกาแฟดูน้องๆเล่นน้ำ แล้วก็ว่ายน้ำมาขออาหารจากพวกเราเลย ก็เพิ่งรู้นะนะว่าเออควายว่ายน้ำเก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฉลาดแล้วก็ดูแสนรู้มากๆเช่นกัน ทุกครั้งที่มองหน้าควายก็จะนึกถึงแสนดี เพราะว่าเราสองคนคิดกันมาตลอดว่าแสนดีอ่ะหน้าเหมือนควายน้อย ก่อนกลับเราก็ช่วยอุดหนุนซื้อของฝากกันมาเล็กน้อย
อันนั้นนะมันเป็นเขาเครียดเล่นๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับ เขาเครียดเล่นเครียดเล่นๆก็
ด้วยความที่เป็นเจ้าของโรงเรียนดนตรีนะคะ เราจะมาฟังเสียงโดเรมีกัน
เด็กนักเรียนทีมก็แล้วก็มวยเยอะก็
โด เร มี
ลุงทำไมไม่ทำไฟธนูบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ฟา ซอ ลา ที โด
อะไรเขาให้ทำเล่นๆนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันเป็นของเล่นเฉยๆใช่ไหมคะอันนี้
ใช่
โหไม่น่าถาม
เออ
ทำไมถึงถามดีกว่า กันอยู่นี่นะ
ได้
พอได้เก็บภาพมาทำเป็นคลิปก็รู้สึกว่าอืมสัตว์โลกเหล่านี้เขามอบความสุขแล้วก็เติมพลังให้กับเราดีมากๆเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกดีจังเลยที่คิดจะทำบุญครั้งนี้ขึ้นมา คลิปนี้เดินทางมาถึงตอนจบแล้วค่ะ ขอพูดอีกครั้งว่าขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ช่วยสนับสนุนซื้อเสื้อของเรา จนทำให้คลิปนี้เกิดขึ้น และสุดท้ายขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ ที่ยังคอยสนับสนุนเราสองคนมาตลอด ปีนี้เป็นปีที่เราก็โตขึ้นอีกปี จริงๆเราสองคนแอบมีความคิดกันว่า อยากจะปรับผลงานให้ออกมาดูเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็ช่วงอายุมากขึ้น แต่ก็ยังไม่กล้าฟันธงนะคะ ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหน เอาเป็นว่าฝากทุกคนติดตามการเดินทางภายในปีนี้ของเราสองคนด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่